สวัสดีครับ
สวัสดีครับมาพบกับรายการ LAWแป๊ป
รายการกฎหมายที่เราจะเอาข้อกฎหมายมาเล่าให้ฟังแป๊บหนึ่งนะครับผมวันนี้ก็มีเรื่องอีกแล้ว มีเรื่องสงสัยแล้วคิดว่าเรื่องนี้น่าจะเหมาะกับพี่ตัว ไม่มีใครในประเทศเนี้ยที่เหมาะที่จะตอบข้อกฎหมายเนี้ยเท่าพี่ตัวอีกแล้วไปดูข่าวมาแล้วสงสัย
หรอ อ๋อเหรอ อืมอืมอืม
มันมีเคสที่ว่าคนเราไปซื้อลอตเตอรี่ที่แผงลอตเตอรี่
อืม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 
สุดท้ายลอตเตอรี่ใบนั้นอ่ะถูกรางวัล
อ๋อ
แต่คือเขามาซื้อเขาบอกว่าจองใบนี้ไว้ก่อนนะ เดี๋ยวกลับมาซื้อ
อ่ะก็คือแยกไว้แล้วดึงดึง
แยกไว้แล้ว
ดึงแล้วว่าอ่ะเนี่ยฉันเอาใบนี้นะเดี๋ยวฉันไปกดตังค์แป๊บ
วางมัดจำไว้ก่อน อีกสักพักแล้วเธอค่อยผ่อน
เอ
ใช่ แล้วสุดท้ายกลับมาปุ๊บลอตเตอรี่มันออกเลขนั้นไปแล้ว
อ เออเออเออ
ถูกหวย อีแม่ค้าบอกไม่ได้ไม่ให้
เออเออเออ ยังไม่ได้จ่ายตังค์อ่าเราเอาหลักกฎหมายมาจับดีกว่าดูง่ายๆเลยการซื้อของอ่ะถ้าไม่ใช่หวยนะเราเทียบกับของทั่วไปว่าสัญญาซื้อขายมันเกิดตอนไหนแต่คนอ่ะมันก็ไม่ได้คิดมันก็คิดว่าจ่ายตังค์แล้วสัญญาเกิด
ยังไม่ได้จ่ายตังค์ อืม อืม
ถูกปะเบียร์ก็คิดอย่างนั้นถูกปะ จริงๆอ่ะสัญญาซื้อขายมันเกิด ตอนที่ตกลงนะว่ากูจะซื้อ
อื
กรรมสิทธิ์มันโอนเมื่อเสนอสนองต้องตรงกันมันเป็นซื้อขายสินค้าทั่วไปเนี่ยเขาเรียกว่าสัญญาซื้อขายเสร็จเด็ดขาด
ม อืม
เช่น
คล้ายๆกับว่าเหมือนเราไปซื้อข้าวร้านป้าหน้าปากซอยแล้วบอกว่า
อืมอืม
ป้าเอากะเพราปลาหมึกหนึ่งกล่องเดี๋ยวมาเอาไปกดตังค์ก่อน
อืมอืม อืม
สุดท้ายเนี่ยเรากลับมาปุ๊บมีอีกคนที่อยู่ข้างหลังเราอ่ะอยากกินข้าวเหมือนกันอยากได้กะเพราปลาหมึกเหมือนกันเอาไปก่อน
อ่าเอาไปก่อน เออ
เราสามารถโวยวายได้ไหมมันก็เป็นผิดผิดใช่ไหม
ได้เพราะว่าอะไรรู้ไหมเสนอสนองมันต้องตรงกันแล้วไงฉันไปเสนอว่าฉันจะซื้อกะเพราปลาหมึกอันนั้น
อืม
ป้าบอกว่าอ่ะเดี๋ยวป้าขาย ปุ๊บสัญญาเกิดสัญญามันเกิดตอนที่คำเสนอกับคำสนองมันต้องตรงกันแสดงว่ากรรมสิทธิ์ในข้าวกะเพรานั้นน่ะ
อื ม เป็นของเรา
มันเป็นของเราแล้ว
มันก็เป็นกรณีต่อเนื่องที่ว่าสมมติเราไปกดตังค์แล้วแบบไม่อยากกินแล้วอยากกินก๋วยเตี๋ยวมากกว่าเดินไปเลยอีป้าเดินมาเห็นเราซื้อก๋วยเตี๋ยวกำลังจะเดินเข้าคอนโดมึงมาเอาข้าวกะเพราปลาหมึกเดี๋ยวนี้เราผิด
ใช่เราผิดเพราะว่าอะไรเรามีหน้าที่ต้องชำระราคาการชำระราคานะคะไม่ใช่เงื่อนไขในการโอนกรรมสิทธิ์ในสัญญาซื้อขายเสร็จเด็ดขาดแบบทั่วไปอันนี้เราไม่ได้พูดถึงกรณีที่เป็นเช่าซื้อหรืออะไรเนาะเราพูดถึงกรณีแบบซื้อขายเล็กๆน้อยๆอะไรอย่างเงี้ยกรรมสิทธิ์มันโอนเมื่อเป็นสัญญาเกิดแล้วแต่ว่าการจ่ายเงินเนี่ยมันเป็นการชำระหนี้
อืม อ
เออื
ม
หนี้เนี่ยหนี้ในที่นี้ก็คืออีป้ามีหน้าที่ส่งมอบผัดกะเพราให้เรา
อืม
เรามีหน้าที่เอาเงินไปชำระค่ากะเพราให้ป้าหวยเมื่อกี้ก็เหมือนกันดึงออกมาจากแผงแล้วเห็นปะแล้วก็บอกอ่ะแม่ค้าฉันเอาใบนี้นะ
อืม อืม
เดี๋ยวฉันไปกดตังค์มาให้คือเราไม่รู้ข้อเท็จจริงที่หลังจากนั้นมันอาจจะห่างกันสองวันถ้าอาจสองวันสามวันเนี่ยก็เดี๋ยวไปว่าข้อเท็จจริงเอาเป็นเหตุการณ์สมมุติดีกว่าป้าพุทซ้อนกับป้าพุทจีบ
อืม
อีป้าพุทซ้อนเนี่ยนางก็เดินเดินเดินไปแล้วไปกดตังค์
อืม
หวยเจ้ากรรมออกพอดี ชั่วเวลาห้านาทีหวยออก อีป้าผู้จีบว้ายตายแล้วหวยออกฉันไม่ให้
อืมเพราะมันยังไม่ได้จ่ายตังค์
เอออันนี้ไม่ได้นะเพราะว่าฉันบอกแล้วว่าฉันเอานี้ฉันไปอดกดตังมาจ่าย
อืม อ
เพราะกรรืมสิทธิ์ในหวยใบนั้นน่ะมันโอนไปแล้ว
ม
เออมันก็ต้องพิสูจน์กันว่าเอาแยกออกมาจริงหรือเปล่า
อืม เพราะฉะนั้นก็ต้องหาหลักฐานมาให้ได้
หาหลักฐานมาให้ได้ถูก
อืม
มันเคยมีอันเนี้ยอันเนี้ยเรื่องหวยเนาะก็จบแล้วก็ดูที่ว่ากรรมสิทธิ์โอนตอนไหนมันเคยมีเหมือนกัน
เรื่องตัวเองปะเนี่ย
เอาเป็นว่าเรื่องตัวเองเอามาสมมุติ
<laughs>
เทียบเคียงจะได้คนจะได้เห็น
อ่ะ
เราไปซื้อของแล้วมันเป็นสินค้า limited edition
อืม
ถ้าใครจะซื้อของอันเนี้ยต้องซื้อของอื่นให้ครบ ห้าหมื่น ก่อนถึงจะได้ของอันนี้นี่ก็ไปซื้อของเหมือนกันครบ
อืม
ห้าหมื่น แล้วก็เลยอยากได้รองเท้า limited อันนั้น
อืม
ฉันก็เอารองเท้ามากองไว้แล้วตึ้งเอาเสื้อที่ฉันซื้อมาแล้วมากองตึ้งกำลังจะจ่ายตังค์ตัวก็นั่งรออยู่นะคะมีลูกค้า วี วี ไอ พี เดินมา
อืม
เราจะได้ยินคำว่า วี วี ไอ พี บ่อยมาก
มีวีกี่ตัวเคสเนี้ย
วี วี ไอ พี สองตัว
<laughs> โอเค
เดินเข้ามาในร้านแล้วบอกว่าอยากได้รองเท้าอันนี้
อืม
พนักงานก็ดึงของจากเราเว้ยไปให้คนนั้นแล้วก็จ่ายเงินแล้วเขาก็รีบมาแล้วก็เดินออกไปจากร้านเราก็ถามว่าเกิดอะไรขึ้น
อืม
นางก็บอกว่าอ๋อขอโทษด้วยพอดีแบบไม่ได้แล้วของชิ้นเนี้ยพอดีเอ่อคนนั้นเขาเป็น member เราก็เลยด้วยความที่ รู้กฎหมายเยอะ
อืม
พูดกับเขาเลยว่ารู้จักคำว่าศัพท์เฉพาะสิ่งหรือเปล่า
ไม่รู้
เขาก็งงเว้ยเราก็เลยบอกว่าจริงๆอ่ะกรรมสิทธิ์มันโอนตั้งแต่เราหยิบของนั้นมาเป็นของเราแล้วนะแต่การจ่ายเงินอ่ะมันแค่อีกเรื่องนึงรู้ไหมว่าการหยิบของที่เราครอบครองแล้วอ่ะออกไปจากความครอบครองของเราอ่ะเป็นความผิดกฎหมายอาญาฐานวิ่งราวทรัพย์พนักงานก็เริ่มอึกอักอึกอักแล้วแล้วรู้ป่ะเคสเนี้ยจบที่ brand manager อ่ะพี่ก็โทรมานี่ก็เล่าให้ฟังว่าเป็นแบบนี้แบบนี้แบบนี้ ถ้าไม่เชื่อไปดูกล้องวงจรปิดว่าเราพูดจริงหรือเปล่าว่าเราอะยื่นบัตรเครดิตให้ไปแล้วด้วยซ้ำเรากำลังจะเซ็นแล้วไปไปมามา brand manager คนนั้นน่ะก็ไปเห็นข้อเท็จจริงทั้งหมดแล้วก็โทรมาขอโทษเราแล้วก็นางเขียนอีเมลไปที่อิตาลีไปที่แบรนด์อีกบอกว่าให้ส่ง
อืม
limited อันเนี้ยมาให้อีกหนึ่งอันได้ไหม
อืม
เพื่อที่จะเอามาให้เราคือไม่ได้ให้ฟรีๆด้วยนะคือ
ซื้อ
ซื้อเราซื้อแต่ว่าเราแค่รู้สึกว่ามันไม่ถูกวันนั้นก็คือแบรนด์เนี้ยก็คือส่งส่งทั้งจดหมายขอโทษส่งทั้งทั้งดอกไม้มาหนึ่งอันแล้วก็ส่งมาที่ firm
สมมติบริษัท
ส่งมาที่ส่งมาที่ออฟฟิศแล้วก็ทุกคนก็เอาไปลื้อไว้รู้ไหม ผัวส่งมาให้
ซึ่งผัวไม่เคยทำอะไรให้
ไม่เคยแฟนไม่ ไม่เคยส่งดอกไม้มาให้วันนั้นคือสงสารพนักงานมากเลยเจอใครไม่เจอมาเจออีนี่อะไรอย่างเงี้ยเกลียดฉันไปเลยแน่นอนมันเทียบเคียงกับหวยได้เหมือนกันเพราะว่าหวยอ่ะป้าก็แค่เหลือแค่เอาเงินมาคืนนี่เอาเงินมาให้นี่แต่แค่
อืม
ก็ต้องดูว่าใครสุจริตมากกว่ากัน
อืม
เนาะกฎหมายคุ้มครองคนสุจริต
อืม
ถูกไหม
อืม
อันเนี้ยอันเนี้ยเราก็ฝากไว้ว่าเฮ้ยบางทีเราอย่าไปมองว่าการจ่ายเงินมันคือการได้มาซึ่งกรรมสิทธิ์กรรมสิทธิ์มันอาจจะโอนไปตั้งนานแล้วในแง่ของกฎหมายอะไรอย่างเงี้ย
เราไม่ได้สอนให้ใครหัวหมอแต่เราอยากให้ทุกคนรักษาสิทธิ์
เออรักษาสิทธิ์เอาเป็นว่ารักษาสิทธิ์ตามกฎหมาย
ตามกฎหมายที่พึงมี
อืมเอาเป็นว่าเรารักษาสิทธิ์ให้ถูกอย่าอย่าอ้างกฎหมายในทางที่ผิด
โอเคครับสำหรับวันนี้ก็พอแค่นี้นะครับ
เออ
เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปห้น้านะครับ
ได ค่ะ สวัสดีครับ
ครับ